โอ้โหฝาร้องลืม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 เลย ปลาก็กินดีเนี่ย แจ๋ว ไปแล้วน่ะ โอ้โหไข่ใหญ่ เหยื่อตัวนี้เด็ด ดู เต็มฝ่ามือ อย่างใหญ่อะ
มานะหาทุกอย่างที่กิน มานะกินทุกอย่างที่หา
นี่
เพราะผมคือมานะจัง
โคตรใหญ่อะ
หากินง่ายๆแบบวิถีชาวบ้าน
ผมนึกว่าปลากด ปิดท้ายด้วยนะครับขาดไม่ได้ ใบโพธิ์สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานะจังครับวันนี้มาหาตกปลาหมอเทศปลาหมอครับ ของธรรมชาติข้างทางครับนี่วันนี้ ใช้ชุดนี้ครับ มีทุ่นมีตะกั่ว ลูกหมุนใส่หน้า เบ็ดจีนุ เบอร์ ศูนย์จุดแปด นี่ครับ เบอร์เล็ก ปลาหมอเทศกับปลานิลมันปากมันเล็กนะ ใช้กุ้งทะเลครับ นี่เกี่ยว ไหม ไปลุ้นผลงานกัน ไปแล้วนะ นี่ตัวแรกครับปลาหมอ สวย นี่ตัวเล็กอีกแล้ว ตัวเล็กปล่อย นี่ไซส์สวยได้เก็บแล้วครับตัวนี้ นี่ไซส์ดีครับหมอเทศ ขยันนะแก นี่ทุ่นวิ่งอย่างนี้เนี่ย ทุ่นโอ้โห เห็นไหมทุ่นวิ่งอย่างเงี้ยปลาไซส์ดี ลูด ไปแล้ว นี่ ไปแล้วหย่อนเป็นกินครับ ไปแล้ว นี่โอ้โหวันนี้ไซส์ ไซส์ใช้ได้เลยครับ ไปอีกแล้ว วับ ไปอีกแล้วนี่หมอเทศดำปิดเลยตัวผู้ เห็นไหม ทำแดดเดียวอร่อยมากเนี่ย ตรงนั้นกันปุ๊บปั๊บ ไปแล้วเนี่ย นี่ หมอเทศล้วนๆ ใส่ดีๆครับ อร่อย นี่ โอ้โห กินเป็นว่าเล่นเลยครับ ไม่น่าเชื่อนะ หมายธรรมชาติตกกินไวขนาดนี้ เห็นอะไรวิ่งมางับบับ อ่าลอยแล้วไปแล้วเนี่ย อุ้ย สู้มือสู้มือใสสวย อือหือตัวเล็กว่าแล้วเชียวกินอย่างเงี้ย ปล่อยครับตัวเล็ก ให้มันไป ลองดูดิ เต็มเลย อือตัวเล็ก <laughs> ปล่อยปล่อย วิ่งวิ่งโหเล็ก ปล่อยครับเล็กเล็ก เม็ดขึ้นด้วย อุ้ยเห็นไหม ว่าแล้ว ปลาหมอจริงครับไซส์สวย เวลามันกินปลาหมอกินมันจะมีเม็ดฟองอากาศขึ้นปิดปิดปิดขึ้นมา เม็ดขึ้นด้วยนะ ถ้าปลาหมอเทศกับไซส์ดีอ่ะ อือปลาหมอ กินเม็ดขึ้นอย่างนี้ปลาหมอเลย อุ้ย กินนิ่มๆเลยไซส์สวย นี่ตัวนี้ไซส์ดีครับ หมอเทศ มีเม็ดอะไรอ่ะ โดนเฉยเลย นี่ครับ ปล่อย กินแล้วนี่ไซส์สวย มันลงไปก็กินเลยครับปลานี่ เวลาตกผมเอาลำอ่อยก่อนนะอ่อยให้มันลอยนะเห็นไหมมันจะลอยนะดู ลอยแล้วแล้วผมหย่อนลึกอะหย่อนเกือบถึงหน้าดินเลย นี่ตัวนี้ใหญ่เนี่ยเห็นไหม อย่างเงี้ยน่าจะเป็นตัวเล็ก โอ้ยไม่เล็กไม่เล็กนึกว่าเล็กกินเบาๆเอง ไซส์อย่างนี้เก็บได้ทุกตัว กินแล้ว นี่ วิ่งวิ่ง เก็บได้อยู่ อืม ไปแล้วไปแล้วน่ะ โอ้โหไซส์ใหญ่ มีเม็ดอีก นี่ใสสวยอีกแล้ว โหเสียดายตัวเมื่อกี้ครับ ตัวเมื่อกี้ใหญ่เลยนะ ขาดเลย นี่ผูกเบ็ดใหม่แล้ว ลงไปก็กินเลย ขอไปเมื่อกี้ใหม่ กินละ เนี่ยถ้าเงี้ยน่าจะปลาไซส์ดี นี่ไงไซส์ดี กินจนกลืน ไซส์ดีครับ นี่ตัวเล็ก ปล่อยครับตัวเล็ก ตกแท้ๆว่ะไซส์ดีนะ เนี่ยวิ่งเงี้ยหน้าไซส์สวย ไม่วิ่ง อืมไซส์เล็กครับ ฝนก็จะตกแล้วครับเนี่ยปลากำลังกินดีเลย มาคึมคึมคึมมืดเลย วิ่งอย่างเงี้ยก็ไซส์สวยสิครับ ค่อยๆไป อือหือกินทุ่นจมเลยตัวนิดเดียว ปล่อยไป อุ้ยไซส์ดี <laughs> กินเลยครับ ยืนมั่งเมื่อย ขอให้ใหญ่หน่อยเถอะ โดนนี่ไซส์สวย ไซส์รุ่นๆวัดติดวัดติดไซส์ใหญ่เสือกขาด ไม่น่าเลย โอ้โหฝาร้องลืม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 เลย ปลาก็กินดีนี่ แจ๋ว โอ้ย ใสสวยลงมากินเลยครับ หืม นึกว่าใช้ <laughs> ทุนยังไม่ทันแตะนั่นเลยครับกินเลย กลับมาดูผลงานวันนี้ครับนี่ โอ้ยได้กินอยู่เยอะอยู่นะครับอยู่ข้างล่าง ฝนตก เห็นไหม ไซส์สวยๆครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปต่อไปหาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ